พลังขับสี่
พลัง โอ้
จอดรอ
เขารอเป็นช่วงๆก็ปล่อยไหลไง
อุ้ยแล้วถ้าฝนตกทำไงอะ Morning ค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยว น่านกันนะครับก็เป็นทริปแรกของน้องซิดนีย์ ที่จะไปเที่ยวน่านคืนนี้เรานอนกันที่ต้นน้ำน่านนะครับก็ที่พักที่นี่น้องหมาเข้าได้นะครับ ตอนนี้ถึงพิษณุโลกแล้วเวลาเที่ยง 47น้องซิดนีย์ก็อยู่ข้างหลังนะครับไปกินข้าวกัน ตอนไปกินข้าวก็จะเอาน้องไว้ข้างบนรถนะครับเพราะว่า ในร้านบางที่เขาก็ไม่ได้แบบ ต้องการหมาทุกที่เนาะ บางที่ก็ห้ามเอาหมาเข้าเราก็เอาไว้บนรถครับ แล้วก็ล็อกรถไว้ ตอนนี้เราก็ถึงจังหวัดน่านแล้วนะครับ 4:37โคตรนาน กว่าจะถึง น่านแล้วครับต้อนรับด้วยลุงกินน้ำ
ฟ้าหลังฝนนะคะ
ฟ้าลง ฟ้าล้างฝน
มึงกี่โมง
ถึงน่านแล้ว ต้อนรับด้วยสายลุง โอ้สวยมาก อันนี้คือทางขึ้น ถนนหมายเลข3นะครับ ตอนนี้ที่เราอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็น จุดชมวิวเขาพับ เรียกว่าอะไรอะโค้งพับผ้า อยู่ข้างหลังผมนะครับ แล้วก็วิวตรงนี้ก็สวยมาก เย้ โค้งหมายเลข3แล้ว <laughs> ดูเลข3อยู่ข้างหลังนะครับ
ฉามอยู่ไหนฉามอยู่นี่
ตอนนี้ 6:51 นาที
จะทุ่มหนึ่ง จะทุ่มหนึ่ง
ใช่อยู่ของหมายเลข3สวยมากครับทุกคน
น้องซินนี่มองกล้องหน่อยลูก
ที่นี่ไม่เอาอะไรแล้ว
ซินนี่
<laughs> ไป
โอ้
อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้ที่ต้นน้ำน่าน หมอก พอมีให้เห็นบ้างครับ ที่พักก็จะติดกับริมน้ำเลยนะครับทุกคน ที่นี่ต้องบอกเลยว่า ไม่น่าเชื่อบรรยากาศดีมาก ข้างหลังผมจะเป็นน้ำตก น้ำไหลผ่านลำธารนะครับ แล้วก็อันนี้คือที่พักเมื่อคืนนะครับ โอ้โห สวยครับ ดีนะที่เช้านี้ฝนไม่ตกครับเพื่อนๆ ถ้าฝนตกนี่คือ จบ บอกเลยว่าจบ มันช่วงเช้าเนาะอากาศมันก็ดีเป็นธรรมดาอยู่แล้วจากที่นี่นะครับ เท่าที่คุยกับพี่เจ้าของที่พักนะครับ เขาบอกว่าที่เนี่ย ขนาดเมษาอุณหภูมิยังอยู่ประมาณ20องศา 21 22ครับตอนกลางคืน ก็ถือว่าเย็นนะตลอดปี ที่นี่เขาจะไม่มีแอร์นะครับที่พักเพราะว่ามันหนาวทั้งปีอ่ะ ก็ไม่รู้จะมีไปทำไมนะครับ ที่พักที่นี่ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะครับก็คือตรงนู้นนะครับ เขาจะ มีคนกางเต็นท์เก็บเต็นท์ไปแล้วนะครับแล้วก็มีบ้านทั้งหมด1 2 3 4หลังนะส่วนตรงนั้นเป็นครัวครับแล้วก็บ้านของเราเป็นสไตล์ญี่ปุ่นมี2หลัง ก็เดี๋ยวพาไปดูนะครับบ้านที่ผมจองเป็นชื่อบ้านว่าซากุระ เมื่อคืนมาดึกมากเลยไม่ได้พาดูที่พักนะครับ ที่พักก็จะเป็น สไตล์ญี่ปุ่นชื่อบ้านพักซากุระนะครับมีอาหารเช้า จำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่ 2,000 กว่าบาท 2,500 ต่อหลังครับ สองคนนะส่วนน้องหมาตัวใหญ่ๆแบบนี้ น้องซิดนีย์มาด้วยนะครับก็จะเสียเพิ่ม1 2 300 บาท ที่บ้านก็จะมีอ่างจากุซี่นะครับ น่าจะมีบาสบอม ให้ ตอนหนึ่งนะครับใครที่ ขายอ่างจากุซี่ก็ ผมก็แนะนำนะที่นี่ ส่วนห้องพักนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สไตล์ญี่ปุ่น เลยครับทุกคน มีห้องน้ำในตัวนะ1ห้อง ห้องก็จะรกๆหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนเข้ามานอนก่อนนะครับ ถ่ายทีหลัง อาหารเช้าของที่พักนะครับผม น่ากินมาก โอ้โห ข้าวต้มนะครับตอนเช้า ตอนนี้เราก็อยู่ใน บ่อเกลือนะครับ น้องซิดนีย์เริ่มขี้เกียจเดิน
มีน้องหมา เอาไปแล้วน้องหมาตามนะคะ ซิดนีย์ก็เลยต้องกลับรถแล้ว เดินบ่อเกลือไม่ได้ลูกสาวแม่
ตอนนี้เราก็ถึงบ่อเกลือโบราณกันแล้วครับทุกคน
800 ปี
800 ปี
เดี๋ยวหมากัด
800 ปีครับ น้องซิดนีย์ลงมาไม่ได้เพราะว่าหมาเยอะ แล้วก็มีสะพาน ข้าม ลำธารครับเหมือนเดิมก็เป็นลำธารสายเดียวกับที่พักเลยครับทุกคน ร้านขายของในบ่อเกลือนะครับทุกคน แล้วแต่ละบ้านเขาก็จะมี ที่ต้มเกลือแต่ว่าวันนี้วันเข้าพรรษา3 เดือนเขาจะไม่ต้ม ปิดหม้อทั้งหมู่บ้านนะครับแต่จะมีเกลือสำรองอยู่ตรงนู้น แต่ละที่เขาสำรองไว้แล้วไม่ต้องห่วงว่ามาจะไม่ได้ซื้อจะไม่มีเกลือขายมีแน่นอนตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านสปาเท้าสาวิตรีครับ มาบ่อเกลือแล้วต้องมาสปาเท้านะครับทุกคน ห้ามพลาด ใช่ไหม
ใช่จ้า
เราไม่ต้องห่อกลับไปสปาที่บ้านสปาที่เนี่ยแหละ
สูตรได้ไหมเนี่ย
ตอนนี้ถึง1715แล้วครับ เป็นจุดชมวิวยอดฮิต มุมมหาชนโดนแย่งไปหมดแล้ววันหยุดเทศกาลก็นี่แหละ ตามสภาพ เลย1715มา ก็จะเจอร้านนี้ ชื่อร้านอะไรไม่รู้นะครับ บ้ากัน
ก็เป็นเรื่องอะไร
เนอร์นาแล มีทั้งเมนูอาหาร แล้วก็กาแฟครับ วิวนี่ไม่ต้องพูดถึง
น้ำตกอยู่ด้านขวานะพี่น้ำตก แล้วข้างล่างเป็นแม่น้ำ
น้ำตกอยู่ น้ำตกอะไรนะครับ
อยู่ตรงนู้นเห็นน้ำตกด้านขวา
อ๋อก็จะถ่ายรูปเห็นน้ำตก
ครับน้ำตกข้างล่างเป็นแม่น้ำลานกางเต็นท์บ้านพักแล้วก็ทุ่งนานะ แล้วก็เหลียวไปด้านขวาเป็นน้ำตก
ที่นี่มีที่พักไหม
มี
มีด้วย
ลานกางเต็นท์ก็มีไปดู ถ้าบ้านพักละ
อ๋อนี่บ้านพักก็คืนนี้ใช่ไหมครับ
ครับแล้วก็มีหลังใหญ่ด้วยตรงนี้หลังใหญ่แบบครอบครัว3 ห้องนอนเลย
มาค้างที่นี่ก็ได้เนาะ
แล้วก็เห็นน้ำตรงดาดฟ้ามองเห็นน้ำตกเลย
โอเคครับบะกัน เนอร์ นาแลนะครับโอ้ข้างล่าง ข้างล่างเป็นแม่น้ำครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นน้ำตก โอ้โห สวยมาก
ว่าแล้วไม่ที่พักพี่เขาไม่เต็ม
โอ้
เขาต้องคัดรถนี่เอง
คัดรถ
อ้าวกล้าขึ้นหรอกจริงปะ
ใช่
โอ้โหดูดิ เป็นพับผ้าแล้วเป็นอย่างเงี้ย
ถึงที่พักคืนที่2แล้วนะครับทุกคน ที่นี่ชื่อว่าบ้านป่ายไม้ อยู่ที่ดอยสกาด อากาศดีมาก บรรยากาศรอบๆประมาณนี้ เป็นไงอ่ะ วันที่3นะครับ ที่นี่บ้านพัก ป่ายไม้อยู่ที่ดอยสกาด ก็ฝนตกทั้งคืนนะเมื่อวาน อากาศดีมาก ไม่ตกแรงนะครับ ก็เลยเดิน เล่นพาน้องซิดนีย์มาเดินสำรวจ บนยอดเขา ที่นี่ก็ ประมาณ23องศา ทะเลหมอก บังวิวหมดแล้ว จริงๆตรงนู้นจะเป็นบ้าน บ้านสกาดตำบลสกาด แล้วก็พวกบ้านประเวศอะไรครับ ตอนนี้โดนบังหมดแล้ว ทีนี้ ไม่กล้าเดิน ไม่กล้าเดินเหรอ9:19ดู
หมอกยังท่วมอยู่เลยค่ะทุกคน
หมอกยังเยอะอยู่เลยครับ
เพราะว่าฝนมันตกตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ
ตอนนี้เรากำลังจะลงไปที่ อำเภอเมือง
เพื่อที่จะกลับชลบุรี
ใช่ ยังไม่อยากกลับเลย
เดี๋ยวหาเวลามาใหม่ <laughs> หมดหยุดยาวแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปเที่ยวในเมืองกันอีกเล็กน้อยแล้วก็กลับชลบุรีครับ